คุณสุรไกร ไพรสานฑ์กุล กรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัทในเครือไทยซิน กรุ๊ป จับมือกับ ดร.นพวัชร เจริญสินพร กรรมการผู้จัดการบริษัท สตาร์ แคนเนอรี่ จำกัด ร่วมจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ปลากระป๋องแบรนด์ปาปี้ ซึ่งทางบริษัท สตาร์ แคนเนอรี่ จำกัด เป็นผู้ผลิต และบริษัท เอ ที คอสเมติค ประเทศไทย จำกัด บริษัทในเครือไทยซิน กรุ๊ป เป็นผู้จัดจำหน่าย โดยมีผู้บริหารของทั้งสองบริษัท และสื่อมวลชนให้เกียรติมาร่วมงาน นอกจากนี้ภายในงานได้เชิญเชฟปิง สุรกิจ เข็มแก้ว ฉายาเชฟกระทะหล่อ มาร่วมโชว์เมนูเด็ด ปลากระเบื้องซอสทรัฟเฟิล ให้สื่อมวลชนได้อิ่มเอม อิ่มท้องกันอีกด้วย ซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่โชว์รูม ที เอส ไอ ไทยซินสแควร์ ถนนสุขุมวิท ใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พระโขนง สำหรับปลาซาร์ดีน และปลาแมคเคอเรล ในผลิตภัณฑ์ปาปี้ จะคัดปลาชิ้นใหญ่ เนื้อแน่น ไม่ยุ่ย ปรุงกับน้ำซอสที่กลมกล่อม ส่วนปลาทูน่านั้น คัดเลือกเฉพาะปลาโอดำ หรือปลาทูน่าครีบเหลืองเท่านั้น โดยเน้นไปที่ปลาโอดำ ซึ่งเป็นปลาสดจับได้ภายในประเทศเป็นหลัก ประโยชน์จากสารอาหารหลักๆในตัวปลา มีทั้งโปรตีน แคลเซียม รวมไปถึงโอเมก้า สาม หก และ เก้า อีกด้วย สำหรับแบรนด์ปาปี้ มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ห้า ชนิด ประกอบด้วย ปลาซาร์ดีนในซอสมะเขือเทศ ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ ปลาทูน่าสเต็กในน้ำเกลือ ปลาทูน่าสเต็กในน้ำแร่ และปลาทูน่าสเต็กในน้ำมันทานตะวัน
ครับผม คือวันนี้นะก็เป็นวันที่เราแถลงข่าวนะครับ การจับมือร่วมกันระหว่างบริษัทไทยซินอุตสาหกรรมนะครับผมกับบริษัท Star Cannery เพื่อแต่งตั้ง บริษัทไทยซินอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับปลากระป๋องแบรนด์ปาปี้เราก็มุ่งหวังที่จะใช้ Connection นะครับกับ Network ที่เรามีนะครับผมซึ่งเราสามารถ cover ได้ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ เราก็เชื่อมั่นในคุณภาพของแบรนด์ของปาปี้นะครับ เราก็ต้องการที่จะนำเอาสินค้าคุณภาพตัวนี้ ผนวกกับ ความแข็งแกร่งของ network ที่เรามีนะครับ กระจายสินค้าเข้าไปให้ทั่วทั่วประเทศนะครับ ทั้งในส่วนของ Modern Trade แล้วก็ Traditional Trade ด้วย
ขอฝากแบรนด์ปลากระป๋องปาปี้ไว้ในดวงใจของท่านด้วยนะครับเราอยากจะให้ปลากระป๋องเรานะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกของอ่าของผู้บริโภคยุคใหม่ในตลาดรวมถึงผู้บริโภคเก่าๆด้วยนะครับให้ลองชิมปลากระป๋องเราครับเราหวังว่าคุณจะติดใจในปลากระป๋องแบรนด์เราครับ
ด้วยคุณภาพของปลานะครับ ผมมั่นใจว่า ปลาปี้ปาปี้นะครับ เป็นหนึ่งไม่เป็นรองใครนะครับผมในส่วนของรสชาติก็ขอฝากท่านผู้บริโภคได้ลองฝากไว้ในใจด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ลองครับ สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับของเราตอนนี้ก็จะมีทางช่องทางออนไลน์แล้วก็แล้วก็ช่องทางทาง Modern Trade แล้วก็ Traditional Trade นะครับสำหรับออนไลน์ก็ทาง Lazada Shopee ส่วนถ้าเป็นทางอ่า Modern Trade นะครับหลักๆก็จะเป็นทาง Top Supermarket Central Food Hall อ่าตั้งหัวเสง Makro Villa Market อ่า Gourmet Home Fresh Mart นะครับ ขอฝากแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับก็จะเป็นอ่า เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ปาปี้ พี เอ พี ไอ ไทยแลนด์ ติดกันครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ